สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้เรามาทำความรู้จักกรองเบนซินกันดีกว่ากรองเบนซินมีความสำคัญมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนกรองเบนซินด้วยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ากรองเบนซินมีกี่ประเภทยังไงบ้างนะครับแล้วก็ เราควรจะใช้แบบไหนนะครับจริงๆก็แล้วแต่งบประมาณด้วยนะไปดูกรองเบนซินกันดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูกรองเบนซินก่อนเปิดเลยครับ เดี๋ยวนะกรองเบนซินปกตินะครับอย่างนี้ กรองเบนซินถ้าสมมติว่าเครื่องเมื่อก่อนที่เราใช้กันนะเอ๋มก็จะซื้อตามร้านปกติใช่ป่ะ
ครับผม
มันจะเปลี่ยนไส้กรองเป็นที่เป็นกระดาษได้นะครับแต่ว่าของ Mercury จะแปลก พิสดารกว่าชาวบ้านเขาเดี๋ยวผมให้ดูกรองเนี่ยยังถูกๆก็100เป็นกระจกหน่อยก็พันกว่า 2,000 อยู่แถวนี้แล้วก็สามารถจะถอดเปลี่ยนไส้กรองไส้กรองก็อยู่100 200อะไรแถวนี้ถ้าย้อนกลับไปคลิปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ คุณบิลลี่เคยบอกเอาไว้ว่าไส้กรองตัวเนี้ยถ้ามีงบประมาณอยากให้ใช้ของแท้เพราะว่าไอ้กระดาษที่อยู่ในเนี้ย ถ้าเป็นของที่มันไม่ดีเกรดมันต่ำเนี่ยกระดาษมันจะออกมาเป็นเขาเรียกขุยๆยุ่ยๆเป็นฝุ่นออกมามันจะไปตันที่หัวฉีดได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยใช้ของแท้ของ Mercury แล้วก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ของ Mercury เพราะอะไรเดี๋ยวผมให้เอ๋หยิบขึ้นมาให้ดู นี่ อันนี้คือของเก่านะครับเดี๋ยวหาอะไรลองก่อนไหม เพราะว่าของ Mercury ต่างจากของยี่ห้ออื่นคือแม่งมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่าง นี่จุกเหลืองนี่เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถอดออกมาให้ดู คือต้องบอกว่าไอ้ยี่ห้อถูกๆซื้อตามร้านแยกกันเนี่ยนะครับมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นกรองฝุ่นกรองละอองที่จะเข้าไปกับน้ำมันเพื่อจะเข้าหัวฉีดนะแล้วมันก็เป็นกรองดักน้ำด้วยน้ำมันจะเข้ามาอยู่ข้างล่างนี้น้ำมันมันเบากว่าน้ำก็จะอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นพอมีน้ำด้านล่างปั๊บอีเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวบอกไปที่กล่อง ECU ของเครื่องว่าตอนนี้มีน้ำนะมันก็จะแจ้งเตือนไปที่หน้าจอของเรานะครับถ้าเป็นกรองปกติจะไม่มีการเตือนนะครับก็ต้องมาคอยดูคอยอะไรเอาเอง แล้วยิ่งแบบว่าเรือผมเนี่ยกรองน้ำมันเนี่ยเข้าไปซุกอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะให้มานั่งเปิดดูตลอดไม่เปิดนะฮะขี้เกียจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แบบที่มีเซ็นเซอร์บอกนะครับซึ่ง จะบอกให้ว่าแพงกว่าปกติอีกเท่าตัว ถ้าโดยปกติแล้วสมมติตีสักว่า 1,500 นะไอตัวนี้คือ 3,500 3,500 นี่ลดแล้วด้วยนะแต่ว่าคุ้มนะคุ้มนะเพราะว่า มันใช้อยู่ไม่ใช่แป๊บเดียวเสียนะเอ๋นะ
ครับผม
มันใช้นาน แต่ของผมเนี่ยเละ เดี๋ยวมาให้ดูเซ็นเซอร์ดีกว่า มันจะมีเซ็นเซอร์อย่างนี้ ขั้วแล้วก็จะมีแจ็คมาเสียบข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปที่เครื่องเลย นี่แหละคือกรองน้ำมันเอ๊ะมันมี O-ring ป่ะมีใช่ไหม
นี่ครับ จะเป็น
แค่นี้แหละ ถ้ากรองน้ำมันตันอาการเป็นไงครับเอ๋
สะดุดครับ
เครื่องสะดุด
ใช่
วิ่งตุบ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 เร่งรอบไม่มา
ใช่ครับ
ที่ช่างส่วนมากบอกก็คือสมมุติเครื่องสะดุดมี2อย่างก็คือน้ำมันกับไฟ ก็เช็คหัวเทียนกับกรองเนี่ยด้วย ซึ่ง ผมก็ไปหาตั้งนานเพิ่งมานั่งเห็นเอ๋เพิ่งเห็นว่ากรองพี่วีดำมาก
พี่บีจะต่อเข้าระบบเดิม
ใช่ครับต่อเข้าระบบเดิมเลย
ของก๊อกไปได้ครับ
ฮะ คือที่เอ๋ถามเพราะว่า เรือผมแม่งมี2ระบบคือเรื่องเยอะนะครับก็คือมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้250ลิตรตรงกลางเรือไปเพิ่มอีก100กว่าลิตรอยู่ข้างเรือเพราะฉะนั้นผมต่อสายเข้าไปจ้ำกัน ใช้วาล์วสลับเอานะครับว่าอยากจะใช้ถัง1ถัง2ก็คือถังสำรองนั่นแหละเพราะนั้นเรือลำนี้ก็จะมีอยู่400ลิตร วิ่งยาวๆนะครับวิ่งยาวๆ อันนี้ก็เป็นของเดิมครับทิ้ง เปลี่ยนแบบนี้คือเราเปลี่ยนไส้กรองไม่ได้นะครับก็คือต้องซื้อยกหม้อมันเลยเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาของอันเนี้ยมันจะน้อยกว่าแบบเปลี่ยนไส้กรองได้คือถ้าเปลี่ยนไส้กรองได้มันจะมีเกลียวไขอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันก็จะมี O-ring ตัวนั้นชอบรั่วนะครับ พอรั่วเสร็จแล้วอากาศเข้า เครื่องก็จะเดินสะดุด นะเพราะฉะนั้นอีตัวนี้คือนานๆเปลี่ยนทิ้งแล้วเปลี่ยนแล้วจบไปเลย บ๊ายบายสั้นๆแค่นี้แหละ ไปลองเรือ